สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราพักจากการทำบิวแล้วมานั่ง craft ของกันสักหน่อยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมเตรียม base เครื่องรางมาหนึ่งคลังเล็กพอดีเนาะก็เดี๋ยวมานั่ง craft แล้วก็นั่งลุ้นกันนะ ว่าคลิปนี้ผมจะได้อาวุธชิ้นใหม่มาใช้งานหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการ craft เวอร์ชันที่ไม่แพงมากเกินไปนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุดเนาะแต่มันเป็นเวอร์ชันที่แบบเราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับในราคาที่ไม่แพงมากเกินไปเนาะซึ่งทุกคนสามารถ craft เอามาใช้เองได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัดเข้า tie-in สปอนเซอร์ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผม เติมเกม Path of Exile สอง เข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมตัวกันเลยนะครับทุกคน ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ craft ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องหาเลยก็คือไปหา base อาวุธมาก่อนนะครับ ซึ่งแล้วแต่นะว่าเพื่อนๆอยากจะได้อาวุธประเภทไหนนะครับ ถ้าอยากจะได้ความเร็วก็ไป Fungi Talisman เนาะ อยากจะได้ rate ก็ไป rate นะครับทุกคน แต่ว่าเอาที่ยอดนิยมสำหรับตอนนี้เลยเนี่ยก็จะเป็น Spiny Talisman นะครับ เพราะว่า base อาวุธอันนี้จะได้ค่า critical ที่สูงที่สุดแล้ว เมื่อเทียบกับอาวุธประเภทอื่นๆนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นอาวุธที่เหมาะกับ build ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มากที่สุดแล้วด้วยนะครับ และก็มีอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระวังนะ ถ้าเพื่อนๆจะไปหาซื้อมาจากเว็บ trade หรือจะฟาร์มมาใช้เองก็ตามนะครับ ทุกคนก็คือ base เนี่ยควรจะเป็นเลเวล แปดสิบสอง นะครับ คือถ้าเพื่อนๆจะใช้เลเวล แปดสิบ หรือ แปดสิบเอ็ด เนี่ย mod ที่เราต้องการเนาะก็คือเพิ่มความเสียหายกายภาพนะครับ มันจะได้สูงสุดแค่ tier สอง เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เพิ่มความเสียหายกายภาพ tier หนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นเลเวล แปดสิบสอง ขึ้นไปเท่านั้นนะครับทุกคน อันนี้เตือนไว้ก่อนเลย ซึ่งผมไม่ได้อยากจะใช้งบเยอะเกินเนาะ ถ้าเราจะไปเอา base เลเวล แปดสิบสอง มาจากเว็บ trade เนี่ยมันราคาค่อนข้างแพงนะครับ หนึ่งชิ้นก็ประมาณ สี่สิบ กว่า Exalt ในกรณีที่เป็นระดับธรรมดาแบบนี้นะ แล้วเราต้องมาลุ้นอีกอย่างเงี้ย คือไม่รู้ว่ามันจะออกกายภาพให้เราไหมด้วย มันก็เลยแบบค่อนข้างแพงเนาะ หรือถ้าเราจะไปซื้อระดับ magic มาเลยที่มี mod เพิ่มความเสียหายกายภาพ tier หนึ่งมาด้วยแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับทุกคน ถ้าเป็นเลเวล แปดสิบ แปดสิบเอ็ด ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ดี วาย นะครับ แต่ถ้าเป็นเลเวล แปดสิบสอง นี่น่าจะประมาณ สิบ กว่า ดี วาย อ่ะ เออ คือมันแพงมากนะครับทุกคน ดังนั้นผมก็เลยหยิบแค่เลเวล แปดสิบ แปดสิบเอ็ด มา craft ใช้เองไปก่อนนะครับผม โอเค ทีนี้พอเราได้ base ที่เป็นระดับธรรมดามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำในขั้นตอนแรกก็คือจะใช้ Transmutation ขั้น สาม นะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ขั้น สอง ก็ได้เนาะ แต่ส่วนตัวผมอยากจะให้มันมีโอกาสออกเพิ่มความเสียหายกายภาพ tier สอง เยอะๆนะครับ ก็เลยใช้เป็นขั้น สาม ไปเลย บวกกับอันเนี้ยเราฟาร์มได้เองเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มันไม่แพงด้วยนะครับ ก็เลยจะใช้ Transmute ขั้น สาม ไปเลย เราจะใช้อันนี้เพื่อทำให้อาวุธระดับธรรมดา กลายเป็นระดับ magic นะครับผมแล้วก็ลุ้นให้ออก mod เพิ่มความเสียหายกายภาพ tier สองนั่นเองเนาะทีนี้พอเราทำให้พวกนี้กลายเป็นระดับ magic แล้วมันจะมีแค่ mod เดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นขั้นตอนที่สองก็คือเราจะใช้ Augment เพื่อทำการเพิ่ม mod ขึ้นมาอีกหนึ่ง mod นั่นเองก็กดใช้ไปเลยนะครับผมโอเคทีนี้พอกลายเป็นระดับ magic ที่มีสอง mod แบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่ามีชิ้นไหนที่มีเพิ่มความเสียหายกายภาพ tier สองหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวพิมพ์หาในช่องไฮไลท์ไปเลยนะครับว่าเพิ่มความเสียหายกายภาพเนาะแล้วก็มาดูนะครับอันแรกอันนี้มันเป็น mod hybrid เนาะก็คือเป็นกายภาพและก็แม่นยำนะครับทุกคนซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ถามว่าเอาไปทำต่อได้ไหมมันก็ยังพอเอาไปลุ้นต่อได้เนาะแต่ mod เพิ่มความเสียหายกายภาพอย่างเดียวเนี่ยมันหายากกว่านะครับบางทีเราเอาไปทำต่อเนี่ยโอกาสมันก็แทบจะไม่ได้เลยดังนั้นง่ายสุดคือไปหา magic แบบเนี้ยนะครับที่มีเพิ่มความเสียหายกายภาพมาเลยจะดีมากกว่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลุ้นก่อนนะครับถ้ามันมีก็ดีถ้าไม่มีก็เดี๋ยวอาจจะไปดึงในตลาดมา craft ต่อให้ดูอีกทีนะครับผมโอเคผมลองเช็คดูหมดแล้วนะครับสรุปก็คือไม่มีนะครับทุกคนทั้งหมดสามสิบหกชิ้นเนี่ยไม่ออกเพิ่มความเสียหายกายภาพเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเนาะอันนี้แหละมันก็เลยเป็นความยากนะถ้าเกิดว่าเราจะเอามาสุ่มเองตั้งแต่ต้นนะครับทุกคนดังนั้นวิธีแก้ก็คือไปดึงในตลาดมาเลยดีกว่านะครับโอเคทีนี้พอเราได้อาวุธมาแล้วเนาะไม่ว่าเพื่อนๆจะได้มาจากวิธีไหนก็ตามนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำให้อาวุธเนี้ยกลายเป็นระดับ rare นะครับแต่เราจะให้เป็นระดับ rare โดยการมี mod ที่เราต้องการเนาะก็คือจะใช้เป็น essence ชั้นสูงลับคมนะครับทุกคนซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เราสามารถอัปเกรดไอเทม magic ให้เป็นระดับ rare ได้โดยเราจะสามารถเพิ่ม mod เสริมความเสียหายกายภาพใส่เข้ามาที่อาวุธของเราได้นั่นเองแต่ว่าการใช้ essence เนี่ย mod ที่เราจะได้มันจะได้แค่ tier สามเท่านั้นนะครับผมเราจะไม่ได้เสริมความเสียหายกายภาพ tier หนึ่งหรือว่า tier สองเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียละกันแต่ว่ามันจะเหมาะสำหรับคนงบน้อยไงแล้วก็เราไม่อยากจะไปลุ้นหรือว่าใช้งบเยอะอะไรนะครับโอเคแล้วก็เอา essence อันนี้นะครับผมมาคลิกใส่ได้เลยนะอ่าทีนี้เราก็จะมี mod prefix เนี่ยสอง mod ด้านบนเนาะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเพิ่ม mod prefix เข้าไปอีกหนึ่ง mod นะครับให้ mod prefix ด้านบนเนี่ยมันกลายเป็นสาม mod พอดีซึ่ง mod ที่เราต้องการเนี่ยก็จะใช้เป็นนำความเสียหายไปเสริมเป็นกายภาพนะครับทุกคนซึ่ง mod นี้เมื่อเทียบกับเสริมความเสียหายสายฟ้าหรือว่าน้ำแข็งพวกนั้นจะไม่แรงเท่านะครับแต่ว่า mod พวกนั้นมันไม่มีให้เราเลือกเนาะเราต้องไปลุ้นเอาเองซึ่งมันก็จะยุ่งยากไปอีกถ้าไม่ได้มันก็พังไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับผมดังนั้นเราลด ดี พี เอส ลงมานะครับแต่ทำให้มันง่ายต่อการ craft มากกว่านะครับก็เลยจะใช้เป็น mod นี้นั่นเองบวกกับถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นบิ้วหมา AOE เหมือนที่ผมเล่นตอนนี้การใช้ความเสียหายกายภาพก็ถือว่าไม่แย่นะครับทุกคนดังนั้นเราก็จะใช้ essence ไลทิติลับคมอันนี้ในการเพิ่ม mod เข้าไปที่ prefix อีกหนึ่ง mod นั่นเองนะครับผมแต่มันจะทำการลบ mod แบบสุ่มหนึ่งอย่างออกไปเนาะซึ่งตอนนี้เรามีสาม mod นะครับเราไม่อยากให้เขาลบสอง mod ด้านบนออกไปเนาะอยากจะให้ลบการสะสมค่า stun เนี่ยออกไปนะเพราะว่า mod นี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วดังนั้นเราเลยต้องใช้ไอเทมอีกหนึ่งชิ้นเพื่อมา บังคับนะครับให้เขาลบเฉพาะ suffix แค่อย่างเดียวเนาะก็คือใช้เป็นลางบอกเหตุ Essence เสริมขวานะครับอันเนี้ยจะทำให้ Essence ที่เราจะใช้อันต่อไปเนี่ยจะลบเฉพาะ mod suffix เท่านั้น ถ้าเราใช้อันนี้นะครับเปิดใช้งานแบบนี้แล้วก็ใช้ Essence ไลที่ตีรับคมเข้าไปเนี่ย mod ที่จะถูกลบแน่นอนก็คือจะเป็นเพิ่มการสะสมค่า stun นั่นเองโอเคเราก็เปิดใช้งานเสริมขวาก่อนเนาะจากนั้นก็เอาลับคมนะครับมาคลิกใส่ได้เลยนะ ตอนนี้เราก็จะมีแค่ mod prefix สาม mod แล้วนะครับผมทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเพิ่มสาม mod ด้านล่างนะครับที่เป็น suffix เข้ามาซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มเข้าไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องบังคับนะว่าจะให้ออกเป็น mod ไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปลบออกอยู่ดีนะครับทุกคนก็ใช้ Exalt ธรรมดานี่แหละนะครับในการยัดเข้าไปเลยเนาะสาม mod นะครับผมโอเค และอันนี้ถือว่าผมโชคดีนะครับที่ผมได้โอกาสปะทะ critical มาด้วย ถ้าโอกาสปะทะ critical ของผมไม่ถูกลบออกไปเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะ ทีนี้มันก็จะเหลือสอง mod เนาะที่เราต้องลบออกไปก็คือได้รับ mana และก็ดูด mana จากความเสียหายกายภาพนะครับทุกคน แล้วก็สอง mod ที่เราจะเพิ่มเข้าไปแทนที่นะครับก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นเพิ่มเลเวล skill โจมตีบวกห้าเนาะซึ่งเราสามารถใช้ Essence ไลที่ติการศึกนะครับในการเพิ่ม mod นี้เข้าไปได้เนาะและก็อีก mod หนึ่งเนี่ยจะเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับซึ่งเราจะต้องใช้ Essence Abyss นะเดี๋ยวขั้นตอนนี้เราค่อยไปทำนะครับและสมมุติว่าโอกาสปะทะ critical ของผมมันถูกลบออกไปแทนนะครับและก็ยังเหลือได้รับ mana กับดูด mana อยู่นะครับเราก็จะต้องทำการเพิ่มอีกหนึ่ง mod เข้าไปด้วย ก็คือมีโอกาสได้รับสถานะเร่งลาวีนั่นเองนะครับแต่ mod นี้เนี่ยเราจะไม่เพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าโอกาสปะทะ critical ของผมมันไม่หายไปเนาะซึ่งเราก็ต้องดูหน้างานก่อนนะครับว่าดวงของเราจะเป็นแบบไหนเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยนะครับทุกคน ซึ่งในขั้นตอนนี้การใช้ Essence การศึกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องบังคับให้ลบเฉพาะ mod suffix แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ mod เต็มเนาะถ้า mod ไม่เต็มเพื่อนๆจะต้องบังคับให้ลบ mod suffix นะไม่งั้นมันอาจจะไปสุ่มลบ mod prefix สาม mod ด้านบนนี้นะครับแต่ถ้าเรามี mod เต็มหก mod แบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถใช้ Essence นี้ได้เลยนะเพราะว่าเขาจะทำการสุ่มลบแค่สาม mod ด้านล่างนี้เท่านั้นนะครับผมดังนั้นเราก็กดใช้อันนี้ไปได้เลยเนาะโอเคนะครับแล้วผมก็ดวงซวยซะด้วยนะครับโอกาสปะทะ critical ของผมหายไปเรียบร้อยนะครับถ้ามาในกรณีที่ดวงซวยแบบผม เราก็จะต้องใช้ Essence ไลที่ติว่องไวเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งอันนะครับผมก็กดไปเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดวงซวยอีกแล้วนะครับมันดันไปแทนที่ level skill บวกห้าของผมอันเมื่อกี้ซะงั้นนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเจอแบบนี้อีกเนี่ยเราก็จะต้องไปซื้อ level skill บวกห้ามาใหม่นะครับเราซื้อมาแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่เลยนะครับทุกคนพยายามให้มันไม่แทนที่เร่งลาวีแล้วกันนะโอเคนะครับอันนี้ถือว่าไปต่อในขั้นตอนถัดไปได้เนาะซึ่งตอนนี้จะเหลือแค่ mod ดูด mana จากความเสียหายกายภาพแค่อย่างเดียวนะครับที่เราไม่ต้องการเนาะแต่ถามว่าเราเล่นเลยได้ไหมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเลย อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนเพราะบางคนอาจจะอยากได้ดูด mana เนาะจากความเสียหายกายภาพถ้ามีปัญหาเรื่อง mana เนี่ยก็ใช้ mod นี้ไปได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ไปเจาะรูเพิ่มค่าคุณภาพอะไรแค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนแต่พอดีว่าผมไม่ได้อยากได้ mod นี้ในอาวุธนะก็เลยจะทำการทำในขั้นตอนถัดไปนะครับผมก็คือเราจะลบ mod ดูด mana จากความเสียหายกายภาพออกไปนั่นเอง และทีนี้สำหรับวิธีการลบ mod นะครับก็คือเราจะใช้เป็น Essence Abyss นะเพื่อแปะ mod Abyss Lord เข้าไปแทนที่ mod นั้นนะครับซึ่งเราก็จะต้องพึ่งดวงด้วยนะคือก่อนหน้านี้ผมทำไปแล้วนะครับแต่ว่าผมอธิบายผิดขั้นตอนไปหน่อยนะก็เลยมาอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะสมมติว่าเราแปะ mod เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับก็คือมันจะมี mod ที่เขียนว่าถูกตาตึงไว้ด้วยเครื่องหมาย Abyss Lord แบบนี้เนาะซึ่งการที่เราจะให้เครื่องหมาย Abyss Lord มันมาแทนที่ mod ดูด mana ตรงนี้เนาะมันอยู่ในส่วนของ suffix เนี่ยก่อนที่เราจะใช้ Essence Abyss นะครับให้เพื่อนๆใช้ลางบอกเหตุเสริมขวาก่อนด้วยนะเพื่อบังคับให้มันลงเฉพาะ mod suffix เท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใช้อันนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะไปแทนที่สาม mod ด้านบนเนาะซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นไม่งั้นไอเทมของเรามันก็จะพังนั่นเองนะครับทุกคนดังนั้นเพื่อนๆก็เปิดลางบอกเหตุเสริมขวาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ Abyss Lord แปะเข้าไปเนาะแล้วก็ลุ้นนะครับให้มันไปลบ mod ดูด mana ออกนะแต่ของผมเนี่ยแปะเข้าไปแล้วมันไปลบเลเวลบวกห้าออกนะครับอันนี้ก็ถือว่าดวงซวยเนาะถ้าเกิดว่าดวงซวยเหมือนผมแบบนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราก็จะวนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเราจะเอาเลเวล skill บวกห้าเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมเนาะเราก็จะใช้ essence การศึกนะครับแปะเข้าไปใหม่เนาะจนกว่ามันจะไปแทนที่ mod ดูด mana ได้นั่นแหละถ้ามันไปแทนที่ Abyss Lord ก็แปะ Abyss Lord ใหม่ถ้าไปแทนที่เร่งลาวีเราก็ไปเอา essence เร่งลาวีเนี่ยมาแปะใหม่ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าดูด mana จะหายไปเนาะโอเคนี่ไงนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไปลบเร่งลาวีออกนะครับอ่าลบเร่งลาวีออกเราก็เอาเร่งลาวีเนี่ยมาแปะใหม่นะครับผมโอเคไปกันต่อนะครับเอาเร่งลาวีมากดใส่เหมือนเดิมนะครับออกหรือยังออกแล้วนะครับทุกคนในที่สุดก็ได้นะตอนเนี้ยสาม mod ด้านล่างเนาะมีเลเวลบวกห้ามีเร่งลาวีนะครับแล้วก็มีเครื่องหมาย Abyss Lord ทีนี้เราจะทำการเปิดเครื่องหมาย Abyss Lord ให้มันกลายเป็น mod เขียวนะครับโดย mod เขียวที่เราต้องการเนี่ยจะเป็น mod นี้นะครับก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็สหายมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเนาะซึ่ง mod นี้นะครับมันจะมี tag อามานาโมด้วยดังนั้นเราสามารถใช้ลางบอกเหตุของ Abyss ในการบังคับให้มันออกได้เนาะซึ่งเราก็จะต้องเตรียมทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะครับอันแรกก็คือขากรรไกรเนาะเพื่อทำการแปะ mod เขียวเข้าไปที่ด้านล่างอันต่อไปก็คือใช้เป็นลางบอกเหตุขุนนางนะครับผมเพื่อทำให้ mod เขียวของเรามันออก tag อามานาโมด้วยนะครับเนี่ยเราอ่านจากตรงนี้นะเขาเขียนว่าอามานาโมเนี่ยอันนี้ก็คือ mod เขียวที่เราแปะเข้าไปเนี่ยมันจะออก tag อามานาโมด้วยนั่นเองก็กดเปิดใช้งานก่อนแล้วเราก็เอาขากรรไกรนะครับมากดใส่ได้เลย mod เขียวของเราเนี่ยมันก็จะไปแทนที่ Abyss Lord นั่นเองแบบนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปทำการเปิด mod เขียวนะครับแต่ก่อนจะไปเปิดนะครับเพื่อความชัวร์เนาะถ้าเรามีงบสักหน่อยเนี่ยแนะนำให้ซื้อลางบอกเหตุเสียงสะท้อนไปด้วยเนาะเราจะได้สามารถรีเพิ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากนั้นเราก็ warp ไปที่บ่อวิญญาณได้เลยเนาะโอเคก่อนที่เราจะโยนไอเทมลงไปในบ่อนะครับก็อย่าลืมเปิดเสียงสะท้อน Abyss ก่อนด้วยนะแล้วเราค่อยเอาไอเทมของเรามารีหา mod เขียวเนาะโอเคได้พอดีนะครับทุกคนก็คืออันนี้เนาะเพิ่มความเร็วในการโจมตีและสหายมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งอันนี้จริงๆถ้าเรามั่นใจนะก็ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสะท้อนก็ได้เนาะเพราะว่า mod ที่มี tag อามานาโมเนี่ยมันมีแค่สามอันอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของ suffix เนาะแต่อันนี้ผมแค่แบบอยากเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับโอเคก็เลือกมาเลยนะครับผมแค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการ craft อาวุธของเรานะครับทุกคน ทีนี้เราก็มาเจาะรูเนาะสองรูนะครับทุกคนแล้วก็เพิ่มค่าคุณภาพให้เต็ม ยี่สิบ แล้วเราก็เอาอักขระเพิ่มความเสียหายกายภาพนะครับมายัดใส่รูได้เลยแบบนี้ แล้วก็มาเช็คดูนะครับว่า ดี พี เอส ของอันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนี่เลยก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ เนาะเกือบเกือบหกร้อยนะครับถ้าเกิดว่าผมใช้ ดี วาย Reroll เพิ่มนะให้มันมีความเสียหายกายภาพเนี่ยสัก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับทุกคนก็น่าจะสามารถดันขึ้นไปถึง หกร้อย ได้เนาะซึ่งอันนี้ถือว่าเอาไปใช้งานได้ดีมากๆแล้วนะสำหรับบิวนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องหาเยอะกว่านี้ก็ได้เนาะแต่ถ้าใครอยากจะตึงกว่านี้อยากจะได้ ดี พี เอส เจ็ดร้อย เก้าร้อย นะครับทุกคนเราก็ต้องไปเปลี่ยน mod ใหม่เนาะซึ่งการ craft อะไรพวกนี้มันก็จะยากขึ้น และก็ราคามันก็จะแพงขึ้นตามไปด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาลอง craft ไอเทมให้ดูเนาะแล้วก็สอน craft นิดหน่อยนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไอเดียไปปรับใช้กันดูนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ